สวัสดีครับ เรามาสร้างบ้านน็อคดาวน์หลังเล็กวันที่ 3 กันครับเพื่อนๆ วันนี้เราก็มาต่อจากวันที่ 2 ใส่โครงหลังคาขึ้นไปแล้วก็เริ่มมุงกันเลยครับผม มุงก็ใช้ลอนคู่นะครับผม ประมาณ 9 แถวนะครับ ความยาวก็ประมาณ 19 แผ่นนะครับผม ก็มุงหลังคากันไป แดดก็ไม่ค่อยร้อนนะครับ ดีนะครับ วันนี้อากาศไม่ค่อยร้อนนะครับผม ก็มุงก่อนเที่ยงไปก็ได้ประมาณสัก 4 แถวยาวนะครับ ก็พักเที่ยงมากินข้าวกันนะครับ มากินข้าวด้วยกันครับเพื่อนๆ วันนี้มีแกงผักกาด มี
ผักกาด นี่เหรอ
คั่วโฮะ
อ๋อ
กินส้มนะครับผม แล้วก็ห่อนึ่งนะครับ มีหลายอย่างนะครับ อร่อยอร่อยเลย กินกันทีมงานวันนี้เป็นไปกันห้านายนะครับผม
มุงไปแล้ว
นี่นะครับ ก็มุงแน่ก็กินข้าวด้วยกันนะครับผม
นิดหน่อย กลางวันว่ากันต่อนะครับ
งานก็ประมาณนี้นะครับผม ข้าวกินน้ำแล้วก็เดี๋ยวนี้ก็มืดฟ้ามืดฝนละ ก็แล้วแล้วนะครับ จะลงบันไดละ ลมก็มา ฝนก็กำลังจะมานะครับ ทีมงานบ้านเปิ้นก็จะขึ้นบ้านใหม่ ลมก็ปัดเต็นท์นะครับผม ปัดวื้อปัดวื้อนะครับเนาะ ก็ได้ เปิ้นก็จะได้ดึงเต็นท์ดึงหยัง เฮาก็เก็บข้าวเก็บของก็ปอจะบ่ตันนะครับ วันนี้มุงเสร็จพอดีนะครับผม โอ้ ลมก็มา จะมาลองหลังคาใหม่นะครับผม นี่ครับ เต็นท์เปิ้นก็เปิ้นจะได้ดึงเต็นท์มานะครับผม
โอเค
นี่ครับ พอสักกำฝนก็ได้
พอมีร่มให้อยู่วันนี้
ฝนตกโซะโซะโซะ ลมก็หึ่งหึ่งหึ่งนะครับผม
ฝนก็มาแล้วครับผม
ดีเฮายังได้มุงหลังคาแล้วนะครับเพื่อนๆ ถ้าบ่ได้มุงหลังคานี่
ขอบคุณทุกๆ ทีมงาน
เฮาห่มได้อยู่นะครับผมตอนนี้ก็เป็นฟ้าแฝดฟ้าดังเนาะครับเนาะ
ในวันนี้
ฟ้าแลบกันนักขนาดนะครับ
เสร็จ ฝนก็มาฉลองเลยครับเพื่อนๆ
วันที่ 3 เฮาก็ได้งานประมาณนี้นะครับผม ก็ได้เป็นโครงบ้านแล้วก็เป็นหลังคาแล้วครับ เป็นหลังคามีฮ่มมีเงาแล้ว บ่ได้ฮ้อนเต้าใดครับ ขอบคุณนักๆ ครับเพื่อนๆ